ชี้ขาด โครงการแจกเงินหมื่นให้กับเด็ก แสดงชัด รัฐบาลของ ครอบครัวทักษิณ ไปไม่รอด หมดท่า สิ้นอนาคต ถึงจุดจบ หมดสภาพกลุ่มการเมือง ที่ยิ่งใหญ่ ได้รับความนิยมไม่มีวันล่มสลายมานานแสนนาน รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง รัฐบาลเพื่อไทย รัฐบาลที่ทำตามคำแนะนำของนักโทษเลี่ยงคดี รัฐบาลที่รับฟัง รัฐบาลที่ให้ความสำคัญ รัฐบาลที่ เชื่อฟังคำแนะนำของคนขี้โกง คนขี้โกงก็คือนายทักษิณ ตอนนี้กำลังไปไม่รอด ก็คงคำแนะนำของคนขี้โกงนี่แหละ บาปกรรมมันก็เลยตามทัน ทุกสิ่งทุกอย่างพังภาพหมดแล้ว กับรัฐบาล ที่มีความมุ่งหวัง มุ่งหวังอย่างสูงในห้วงเวลาที่ ได้นำลูกสาวของคนขี้โกงขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาล ของพรรคตนเอง แต่กลับ มีสภาพที่ตกต่ำมากกว่ารัฐบาลชุดใดๆ จากรัฐบาลที่ ตนเองเคยเป็นมากัน ผิดจากความคาดหวัง แสดงผลงาน ได้แย่มาก และเป็นการพิสูจน์ว่า พรรคในครอบครัวชินวัตร ไม่สามารถทำผลงานได้ดี พิสูจน์ฝีมือแล้วในภาวะที่เงินไม่ไหลเวียน เข้ามาหล่อเลี้ยง เข้ามาซื้อถึงคนที่จะช่วย อยู่ในสภาวะที่ต้องใช้ฝีมือความสามารถจริงๆในการบริหาร พิสูจน์ฝีมือแล้วว่าไม่ดีจริงไม่สามารถจริง ทุกนโยบายมีปัญหาหมด นายกรัฐมนตรีหญิง ที่ทำตาม คำแนะนำของบิดาหรือพ่อของเธอ คำแนะนำของบิดาหรือพ่อของเธอหรือนายทักษิณ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศดีขึ้น วันๆเอาแต่เรื่องแต่งกายแต่งตัว แล้วตอนนี้ที่ผมขอชี้ขาดว่ารัฐบาลนี้จบแล้ว และพรรคของในตระกูล คนที่ชื่อทักษิณหรือในตระกูลชินวัตร อนาคตคงไปไม่รอด อนาคตที่จะมีการเลือกตั้ง คงไม่มีใครเลือกพรรคในตระกูลนี้อีกแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะหมดท่าหมดที สิ้นท่าแล้ว ถึงกับตอนนี้มีโครงการมีนโยบาย ที่จะเอาเงินหมื่นไปแจกเงินกับเด็กแล้ว หากินกับผู้ใหญ่ไม่ได้แล้ว ต้องไปกับต้องไปหากินกับเด็กกับวัยรุ่น คนที่เคยอาศัยคะแนนเสียงจากผู้ใหญ่ แล้วมันไม่ได้ ต้องไปหาคะแนนเสียงคะแนนนิยมจากเด็กๆนี่แสดงว่าหมดท่าแล้ว หมดอนาคตแล้ว หาคะแนนความนิยมจากผู้ใหญ่ไม่ได้ ต้องไปหาคะแนนนิยมจากเด็กนี่ แสดงว่าหมด หมดท่าหมดอนาคตครับ พวกเขาก็คงรู้ตัวดีว่าอนาคต พวกเขาคงไม่ได้รับการเลือกตั้งอะไรกันเข้ามาอีกแล้ว คะแนนนิยมตกต่ำ เคยได้คะแนนนิยมจากผู้ใหญ่ อย่างเช่นพวกชาวนาหรือกลุ่มคนที่เป็นพวกเสื้อแดงทั้งหลาย ทุกวันนี้พวกเสื้อแดงนะครับ พวกเสื้อแดงหรือว่ากลุ่มชาวนาเองก็ออกมาประท้วง ไม่ยินดีไม่ชอบใจอย่างมาก กับนโยบายของรัฐบาล กับราคาข้าวที่ตกต่ำ คนที่เป็นเสื้อแดงระดับหัวโจกหลายคน ก็ตาสว่าง ทิ้งและไม่เอาเสื้อแดงอีกแล้ว ไม่เอาพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว ไม่เอาอุ๊งอิ๊ง ไม่เอาทักษิณอีกแล้ว คนที่เคยหวังว่าทักษิณกลับมาพรรคเพื่อไทยกลับมาเศรษฐกิจจะดี ก็กลับอดอยากพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ดี เศรษฐกิจตกต่ำ ค้าขายไม่ได้เลย นี่แหละครับบทพิสูจน์ชัดเจน พิสูจน์ชัดเจนเห็นชัดจากการที่จะมีการแจกเงินหมื่นให้กับเด็กนี่แหละ ต้องเอานโยบายประชานิยมมาใช้กับเด็กกับวัยรุ่นแล้วแสดงว่า ไปไม่รอดหมดท่าแล้ว เพราะเด็กที่แจกเงินหมื่นนี่อีกปีสองปีมันจะมีอายุเลือกตั้งไงครับ เวลาถึงเวลาเลือกตั้งเด็กพวกนี้ได้อายุเข้าเกณฑ์เลือกตั้งก็จะได้มาเลือกพวกเขาไงครับ นี่มันแผนที่เห็นกันง่ายๆโล่งๆ เชิงมวยแบบนี้นะครับ เชิงมวยแบบนี้อ่านกันออกง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นพรรคในตระกูลของชินวัตร พรรคของทักษิณทั้งหลาย ที่เป็นอะไรที่อมตะ ยืนยง ไม่มีวันจะพังทลาย ไม่มีวันจบ ก็คงจะถึงสัจธรรมที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คงจะถึงวาระของการดับไป จบไปละครับตอนนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เจริญธรรมครับ